ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ดูดฝุ่นเหมือนการออกกำลังกายนะคะ ค่ะ ดูดฝุ่นกัน ลูกกำลังหลับอยู่เนาะ ถ้าเขาตื่นมาเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมา เราก็จะไม่ได้ดูด ดูดฝุ่นในสไตล์ของเรานะคะทุกคน ดูดยังไงให้มันเกลี้ยงเนาะ ดูดยังไงให้มัน สะอาด ดูดในสไตล์ของเรานะคะ สามีก็ออกไปทำงานนอกบ้านแล้ว เพิ่งจะออกไป ดูดได้หน้าหนึ่งก็พักเครื่องนะคะทุกคน เป็นไง <sighs> เหนื่อยแทนไหม ไปแล้วนะคะทุกคน